เฮ้ยทำไมปล่อยให้รถไฟเหลืองนี้รถที่เต็นท์ไฟต้องขาวสะอาดดิน้อง
กำลังจะขาดกำลังจะขาด
รีบขัดเลย
คลิปที่แล้วปุ้มทำให้รถกระบะส่งของไปแล้วนะคะ ไฟจากเหลืองคือแบบใสเลยอะ่ะ เดี๋ยววันนี้ปุ้มจะมาทำคันนี้ให้ดูค่ะ คันนี้เป็นรถที่เราเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ในเต็นท์นะคะ
เธอมีไอ้นี่ติดตัวได้ไงเนี่ย
ถ้าเรามาถ่ายคลิปที่เต็นท์ตลอดเราก็ต้องมีพกติดตัวไว้นานๆทีจะเจอรถไฟเหลืองนะคะ
ขนาดนั้น
เราจะทำการทำความสะอาดด้วยน้ำก่อนค่ะ แล้วก็เอาน้ำเปียกๆทำความสะอาดก่อน เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำยาฉีดน่ะฉีดพ่นบริเวณโคมแล้วทิ้งไว้ 30 วิค่ะ นี่ค่ะฉีดลงไปเลย ทิ้งไว้ 30 วินาทีเท่านั้นค่ะ ทุกคนสังเกตเลยนะคะ ว่าคราบเหลืองๆมันจะไหลลงมาเยอะมาก
สงสัยสาวๆไม่ต้องจ้างคนล้างรถแล้วมั้งเนี่ย
ทำเองได้ค่ะทำง่ายเขาปื้มทำได้ทุกคนทำได้
เธอโซโล่เองเลยเหรอ
ใช่
อะไรผู้หญิงที่บอบบางอย่างกับกระดาษอย่างเธอมาทำเองไหวไหมเนี่ย
ดูใสแล้วเห็นปะ
โอ้แค่ฉีดไปเนี่ยมันก็ใสแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้ขัดเลยแต่มันจะใสกว่านี้อีกเยอะค่ะ
เหรอใช้น้ำยาอะไรของเธอเนี่ย
ทุกคนดูค่ะไอ้คราบเหลืองๆมันไหลออกมาเป็นหยดๆเหลืองๆแบบนี้เลยนี่ค่ะ เราจะใช้น้ำล้างแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะบีบครีมใส่ฟองน้ำขัดโคมค่ะแล้วก็จะขัดเป็นวงกลมหมุนๆให้ทั่วค่ะ คือมันทำง่ายมากๆค่ะ ทุกคนแบบใช้แรงไม่เยอะค่ะนิดเดียวแบบโคมไฟก็ใสแบบนี้เลยอะคือมันคุ้มมากเนี่ยค่ะ
โอ้โห สายวิ่งเลยอะเธอ
ใช่ค่ะ แค่นี้เองง่ายๆแล้วดู
เทียบกับอีกฝั่งคือมันคนละอย่างกันเลยอะ
ใช่ค่ะ คือถ้าปุ้มทำได้ทุกคนทำได้นะคะ แล้วเซตเนี้ยมันราคาแค่100
เฮ้ย
กว่าบาทเองอ่ะ
100 กว่าบาทเองเหรอโหของถูกและดีมีที่ไหนมีที่นี่เหรอวะ
ใช่ ใช่มีที่นี่แหละ อยากลองเอามาทำรีวิวแปลกๆบ้างไง มันมาเป็นเซตแบบนี้เลยนะคะ100 กว่าบาท ถ้าเกิดว่าใครสนใจเดี๋ยวปุ้มจะปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ ถ้าเกิดที่บ้านรถใครไฟเหลืองนะคะ คือใช้ตัวนี้มันคุ้มมาก มัน work มาก แล้วพอใช้แล้วมันก็อยู่ได้นานด้วยค่ะ
เดี๋ยวมาใช้หน้าเต็นท์ดีกว่าของดีว่ะ
แล้ว100 กว่าบาทด้วยค่ะ ได้หลายคันเลยค่ะ
เอามาให้ฉันดิ
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอามาให้ทีมงานฉันบ้างใครอยากได้เอาจิ้มตะกร้าเอา
ได้